สุดยอดอาหาร เก้า ชนิดช่วยลดน้ำหนัก อยากรู้ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย หนึ่ง ครับ ฝรั่งนั่นเอง ฝรั่ง หนึ่ง ผลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยจะให้พลังงาน หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยนะครับ และที่สำคัญเลย ฝรั่งเป็นผลไม้ที่ให้โปรตีน สามถึงสี่ กรัมกันเลยทีเดียว มีไฟเบอร์ถึง แปด กรัมครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีมากๆนะครับ สอง ครับ แอปเปิลเขียวนั่นเองนะครับ การทานแอปเปิลเขียว หนึ่ง ผลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยจะให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่นะครับ ในแอปเปิลเขียวนะครับ มีไฟเบอร์ สองจุดสี่ กรัม ที่สำคัญเลยมีน้ำตาลที่ต่ำมากๆเลยนะฮะ แนะนำนะครับให้กินทั้งเปลือกนะครับ เพราะว่าในเปลือกนั้นมีเส้นใยสูงมากๆเลย และยังมีงานวิจัยนะครับบอกว่าแอปเปิลเขียวเนี่ยจะช่วยลดความอยากได้ สาม ครับผม กล้วยหอมนั่นเอง ซึ่งในกล้วยหอมเนี่ยมีวิตามินและเกลือแร่เพียบเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังให้คาร์โบไฮเดรตสูงถึง ยี่สิบสอง กรัม เพราะฉะนั้นแล้วในกล้วยหอมนะครับเราควรระวังในเรื่องของน้ำตาลด้วย เพราะว่าในกล้วยหอมน้ำตาลเยอะและที่สำคัญเลยดูดซึมเร็ว ควรกินตอนเช้าหรือก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ และแนะนำให้กินนะครับวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกเท่านั้น สี่ ครับ คือฟักทองนั่นเอง ให้คาร์โบไฮเดรต หกจุดห้า กรัมครับ ในฟักทองครับให้น้ำตาลต่ำมากๆ ยังมีสารที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระ และยังเป็นอาหารที่มีกากใยสูงมากๆ จึงเหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักครับ ห้า ครับ คือไข่ไก่ต้มนั่นเอง ให้โปรตีนสูงถึง หก กรัมนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่หากินได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ก็ควรระวังในคนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน และก็คนที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ ไข่แดงนะครับก็อาจจะมีคอเลสเตอรอลอยู่บ้างนะครับ จึงควรระวังในการรับประทานครับ แต่สำหรับคนทั่วไปนะครับ ก็แนะนำให้กินไข่แดงได้ไม่เกินวันละสองฟองครับ สำหรับไข่ขาวก็กินได้ไม่จำกัดครับ หก ครับ คืออกไก่เป็นอะไรที่ราคาถูกมาก ในอกไก่ หนึ่งร้อย กรัมครับ ยังให้โปรตีนสูงถึง ยี่สิบ กรัม ในอกไก่ยังมีไขมันที่ต่ำมากๆ เจ็ด ครับ คือทูน่านั่นเอง อ่า ทูน่าก็เป็นอาหารแปรรูปอีกชนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะกังวลนะว่าจะกินได้ไหม แนะนำให้ทาน สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์ ทูน่า หนึ่ง กระป๋องนะครับ จะให้พลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ในขณะที่ให้โปรตีนที่สูงมากๆถึง สี่สิบ กรัมต่อ หนึ่ง กระป๋อง แปด ครับ คือนมถั่วเหลือง เลือกนมถั่วเหลืองที่ให้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่หวานเลย หรือไม่มีน้ำตาลเลยจะดีที่สุดครับ ถ้าหิวตอนดึกนะครับ แนะนำให้กินนมถั่วเหลืองแทนผลไม้จะดีกว่าครับ เก้า ครับ คือการดื่มน้ำเปล่าครับ อยากจะบอกว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราควรดื่มน้ำเปล่าวันละ แปด แก้วครับ เพราะจะช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญ และยังทำให้เราเนี่ยลดความอยากอาหารได้ ที่สำคัญเลยยังช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นด้วยครับ ใครกำลังทานอาหารตัวไหนอยู่ในการลดน้ำหนัก สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ สำหรับวันนี้ผมเพียวปิยราชขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ